ก่อนวิ่งได้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสาม เกือบเกือบ300,000
ล้อ Giant
ใจแอนครับ
ทำไมถึงเลือกเป็น Giant ครับ
ก็ตอนมาแรกๆก็ลายมันสวยลองใช้งานดูผมใช้งานมา3 ปีแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ
มาสวัสดีแฟนเพจ Lenso and Raiden Thai ครับวันนี้นิวมีทีเด็ดจากสระบุรีมาให้ทางบ้านได้ดูกัน ช่วงล่างเขาแน่นมากและที่สำคัญสายเนี้ยตัวแสบสายบรรทุกเขาบรรทุกกันโหดมากเดี๋ยวเราไปรีวิวรถเขาหน่อยดีกว่าว่าทำอะไรไปบ้างครับไป่ะสวัสดีครับพี่เหมา
ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับผม
เป็นไงพี่สำหรับรถพี่เห็นเขาบอกว่าสายสระบุรีเนี่ยตัวแสบสายบรรทุกเขาทุกกันโหดมาก
ไม่โหดนะครับ5 ตันกว่าๆไม่โหดไม่โหด
โอ้ยสายนี้เขารู้กันดี ดูพี่เขาด้วยโอ้โห เป็นไงเรารีวิวรถเราหน่อยเป็นรุ่นอะไรปีอะไรครับ
ก็เป็นปี 2020 อีซู 2020 ตัวนี้ตัวแรก
โอ้ยเริ่มจากตรงไหนดีของแต่งแน่นไปหมด
อันนี้ตัวแรกไม่ใช่ 2021
ตัวแรก อันนี้กระจังหน้าก็เอาไปหุ้มเป็น
หุ้มครับ
คาร์บอนมา
หุ้มเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้าย
เปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายอุ้ยเห็นอะไรข้างในแวบๆ
ชุดหน้าครับลำโพง
<laughs> คือเราเป็นสายปาร์ตี้ว่างั้นเถอะ
หัว
เราก็เลยต้องทำ
สายเหงาสายเหงา ไม่ใช่สายปาร์ตี้สายเหงา
<laughs> อ๋อสายเหงา หน้าหลังจะทรงอะไรยังไงบ้างครับ
หน้าโหลดนิ้วครึ่งครับ ข้างหลังก็น่าจะประมาณ3
ข้างหลัง
นิ้ว
โอ้ก่อนที่จะแวะไปตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนรถมันจะล้อมันจะพอดีซุ้มเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนอลังการไม่แพ้กัน หลังๆนี่เริ่มเห็นพี่ๆสายรถคอกรถรั้วเนี่ยเขาทำเครื่องเสียงกันเยอะแล้ว
อาศัยไว้นอนด้วย
อ๋ออันนี้คือตู้นอนนะฮะ
ใช่ครับ
แล้ว
นอน
มันจะนอนได้เหรอพี่เพราะว่าตรงนี้มันมีชุดเครื่องเสียง
ไม่เป็นไรครับเอาเบาะปูก็นอนได้เลย
นอนยาวเหรอพี่เขานอนแนวไหนกัน
ใช่ครับ ก็เอาหัวไปทางนี้
อ๋อเอาหัวมาทางนี้เท้าไปทางนู้น
เอาเท้าไปทางนู้น ใช่ครับ
อ๋อ <laughs> ชุดนอนพร้อม
ชุดนอนพร้อม
<laughs> อันนี้เครื่องเสียงตีตู้อะไรยังไงที่ไหนครับ
พรชัยคาออดิโอ ทับกวางบ้านเราครับสระบุรี
รายละเอียดเป็นไงบ้างสำหรับเครื่องเสียงเซตนี้
ตัวนี้ก็10 นิ้วแม่เหล็ก2 ก้อน แบรนด์ของดาร์ค ทั้งคัน
หมดไปเท่าไหร่
น่าจะแสนนิดๆแสนนิดๆเพราะเบื้องต้นมันก็
แสนนิดๆโอ้ทะลุ
จะตก 70,000 แล้ว แล้วก็ไปเพิ่มชุดหน้าชุดหลังอีก
มีเบาะ ดิฟฟี่ ของที่ต้องมีนะครับ โหครบเลยอะ ทั้งคันหมดเท่าไหร่เนี่ย
ก่อนวิ่งได้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสาม เกือบเกือบ300,000
นี่ อันนี้คือ รั้ว
รั้วครับ
งานของที่ไหนครับวิสีสวยมากเลยอะ
กิจตั้มเฮดเดอร์สระบุรีครับ
ชุดนี้หมดไปเท่าไหร่พี่
คอก 76,000
โอ้ <laughs> อันนี้ 76,000 รวมขาตรงนี้หรือยัง
รวมครับรวมหมดเลยครับ
<laughs> สวยงามมาก อันนี้ก็คือร่องรอยจากการใช้งานจริงนะ
ใช้งานจริงๆครับ
เนี่ย เป็นรอยเป็นอะไรอย่างนี้หมดเลย
3 ปีแล้ว 3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
คอกหลังนี้3 ปีแล้ว
วิทลางนี่ก็ยังคงดูใหม่อยู่นะ แต่อันนี้ก็คือรถใช้งานจริงๆไง
ใช่
แล้วชุดไฟอะครับ
ชุดไฟตอนนี้มันดวงละ250 20 ดวงสองข้าง
โอเค <laughs> โอเค
5,000
แค่ชุดไฟนะครับ 5,000 โหสายพี่รถล้วนนี่เขาก็ไม่ธรรมดากันวะ <laughs> ล้อ Giant
ใจแอนครับ
ทำไมถึงเลือกเป็น Giant ครับ
ก็ตอนมาแรกๆก็ลายมันสวยลองใช้งานดูผมใช้งานมา3 ปีแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับวิ่งไกลๆก็สบายมาก
เป็นขอบ 15 ครับ ตัวนี้ก็เป็น XL1 ทีเด็ดของเขาคันนี้ก็คือช่วงล่าง แต่ก่อนอื่นเลย อันนี้ร่องรอยบาดแผลอะไรเนี่ยพี่
ยางระเบิดครับ2 เส้นแล้วข้างนี้
จริงเหรอ
แม็กคู่นี้
แม็กคู่นี้
แม็กคู่นี้ระเบิด2 เส้นแล้วไม่แตกแน่นอน
โอ้โห
รับประกัน ไม่แตกแน่นอนยางแตกแต่แม็กไม่แตก
<laughs> คือเราทุกข์กันจริงๆอ่ะว่าง่าย แสดงว่าขนของหนักขนาดนี้เราต้อง มีช่วงล่างที่ดีเหมือนกัน
ใช่ครับมันต้องรับตอนยางระเบิดรถตะแคงข้างมันจะ balance กันแบบไหน
ขับยากไหมพี่ รถหนัก
ไม่ยากนะเราชินแล้ว
ๆ อ๋อชินแล้วขับรถเข้ามากี่ปีแล้ว
8 ปีแล้วครับ
8 ปีแล้ว นี่เข้าสู่ปีที่8โห <laughs> ดูรอยดิ ร่องรอยอันนี้ไฟท้ายก็แตก
แตกยันไฟครับ แตกยันไฟ
แต่
เคมอยู่ยังไม่ทำ
คือแรงระเบิดมันน่าจะเยอะนะ
เยอะครับ
เพราะว่าดู
ก็
body มันโป่งออกมาเลยอะ
มันลากมาประมาณโลกว่าเกือบ2 โล กว่ารถจะหยุดได้
แนะนำเทคนิคหน่อยสำหรับ
ก็
ช่วงยางระเบิด
ช่วงยางระเบิดก็หนึ่งเลยไม่ต้องตกใจ ประคองพวงมาลัยห้ามเหยียบเบรก ถามว่าเบรกเหยียบได้ไหมเหยียบได้ตอนรถใกล้จะหยุดหรือว่าเราแตะดูอาการรถ แต่ต้องตั้งสติ
อย่างแรกเลย เพราะว่ารถมันมีการเสียอาการแน่นอนแหละอย่างแรก
ตั้งสติเลย ใช่ครับ
โห นี่ ดูช่วงล่าง พี่เหมามารีวิวช่วงล่างหน่อยเร็ว
ครับ ช่วงล่างก็โช้ค8 ต้น ของมิยาโมโตะ แหนบ 18 มิล ข้างละ7 แผ่น
โห อุ๊ย
ก็
<laughs> โคตรเยอะอะ ช่วงล่างหมดไปเท่าไหร่ครับ
ช่วงล่าง 130,000
<laughs> ทะลุเพลานี่ขนาดเท่าไหร่ครับ
แขนยาว31 L ดามนะ
อ๋อแขนยาว31
L แท้ญี่ปุ่น สังกัดเต้ยโมดิฟาย
โอ้ เชโด อุ้ยแหงนไปข้างบนอีกหน่อยมีอะไรเนี่ย ชุดเครื่องเสียง
เครื่องเสียงครับผม
นี่พี่จะเอาทั้งหน้าทั้งหลังเลยเหรอครับ
เผื่อคนข้างหลังเขาอยากฟังไง เราก็ต้องทำข้างหลังด้วย
<laughs> อ๋อ โอเค นี่ ดูนะครับ อันนี้คือร่องรอยการใช้งานจริงๆ กับล้อ Giant XL1 นะครับ การรับประกันล้อ Giant นะครับ รับประกันโครงสร้าง 10 ปี สี 2 ปีครับ มียอดขายมากกว่า 45,000 คันครับ โอ้โห ของจริง พี่เหมาโปรเจกต์ต่อไปของคันนี้คืออะไรครับ
ก็น่าจะเป็น สายหุบ
ไอ้ยา
มุดเข้าไปหน่อยๆ
คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงของพอดีซุ้มแหละ
ใช่ครับ เอาทรงอีกหน่อย
โอ้โห
อาจจะรอหน้านะหน้าตัวใหม่ มิวตัวใหม่เลยอะ
โอ้โห โปรเจกต์ที่นี่เขาแต่ละคันไม่ธรรมดา
ต้องติดตามตอนต่อไป
<laughs> บายบายหน่อยบายบายหน่อย
ต้องให้เขารอดูดีกว่า ติดตามเดี๋ยวเขาไม่ติดตาม
<laughs> เดี๋ยวเขาไปติดตาม
ใช่
ฝากตัวแสบสายบรรทุกไว้ด้วยนะครับพี่เหมาครับฝาก Facebook หน่อยครับ
เหมาตัวแสบสายบรรทุกครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เหมามากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ